ถ้าเลิกเหล้าแล้วจะทำให้ผอมใช่ไหมครับ ก็เป็นคำถามสำหรับเพื่อนๆที่ ถามเข้ามาในช่องนะครับ ก็จะตอบในส่วนความคิดของผม ผมว่าการผอมหรือการอ้วนว่าไม่น่ามีส่วนกับการดื่มเหล้าเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าเราไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่น่าจะทำให้ผอมลงสักเท่าไหร่ ไม่น่าจะมีส่วนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนที่อ้วนหลายคนก็ไม่ได้ดื่มเหล้าก็มี หรือว่าคนที่ผอม คนที่ดื่มเหล้าก็ผอมก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ อาจจะไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญสำหรับ การที่เราจะลดเหล้าเลิกดื่มเหล้าแล้วจะทำให้เรา ผอมลงนะไม่น่าจะเกี่ยวสิ่งที่สำคัญน่าจะเกี่ยวที่เราชอบกินหรือว่าเรากินเก่งกินเยอะมากกว่านะครับ ในความ อ้วนนะครับ ถ้าอยากจะผอมก็ต้องลดความ ที่เรากินเยอะลงนะครับ ต้องกินน้อยหน่อย โดยเฉพาะพวกแป้งพวกน้ำตาลนะครับ พวกเครื่องดื่มที่หวานๆนะครับ น่าจะต้องลดในส่วนของอาหารพวกนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ผอมได้นะครับ ในส่วนของการเลิกดื่มเหล้านั้น ก็ไม่น่าจะมีส่วนทำให้ ผอมเท่าไหร่นะครับ ในส่วนความคิดของผมผมคิดแบบนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากลดเหล้าเพื่อหวังที่จะ ผอม ผมว่าอันนี้ก็น่าจะ ไม่ได้มีส่วนสักเท่าไหร่นะครับ ทางที่ดีถ้าอยากผอมก็น่าจะ ลดอาหารพวกอาหารหวานหรือว่าอาหารที่มีแป้งน้ำตาลเยอะๆพวกนี้ น่าจะเป็น สูตรที่ถูกต้องมากกว่านะครับ ครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่อยากเลิกเหล้านะครับ ก็ เลิกเหล้าก็น่าจะดีต่อสุขภาพที่สุดแล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเลิกก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ไม่ยากเกินไปครับถ้าเพื่อนมีความตั้งใจจริงนะครับ ช่วงแรกก็อาจจะยากหน่อย เพราะว่าโดยส่วนตัวผมช่วงแรกๆที่ผมเลิกดื่มก็จะมีความกระหายมีความอยากที่จะกลับไปดื่มมากๆเลยนะครับ ในช่วงแรกๆ แต่ว่าด้วยความที่ตั้งใจจริงว่าจะเลิกก็ทำได้นะครับ ก็เอาชนะความอยาก เอาชนะใจตัวเองได้ และผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็ น่าจะทำได้เหมือนกันทำได้เหมือนกันเลยละครับ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆครับ